กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้วก็กราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เราก็ยังอยู่กับเว็บ เอฟ จี Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับผม ส่วนท่านใดที่รอ วี ไอ พี ก็ อ่า อืม ผมคิดอยู่ว่าวันนี้ผมจะจัดให้สองคลิปไปเลยนะครับผมก็แบบ จะเอเรียกว่าไงแบบแบบจุๆใจใจเอ๊ะอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จุใจต้องบอกอย่างนี้ ลิ้นพันกันนะขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็เราเลิกนอกเรื่องแล้วก็เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ ก็เป็นทางธรรมเนียมของช่องเรานะครับผมก็ท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิก หรือต้องการจะสมัครเพิ่มก็กดสมัครสมาชิกเลยนะครับผม และท่านใดที่ มีสมาชิกอยู่แล้วก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะครับผม ผมก็เข้าสู่ระบบไปก่อนนะครับ แล้วก็พอถ้าเป็นปกติมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จักรยานยนต์แล้วก็ติ๊ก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  อ่า เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม รู้สึกดีเลยนิดหนึ่ง อ้าว โปรโมชั่นลดราคายังมีอยู่นะเนี่ย <coughs> ก็ เมื่อวานผมกะจะ จะทำคลิปนะครับ แต่พอดีลืมก็ขอประทานโทษนะครับผมก็ เหมือนมันยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ มี อ่า เป็นอย่างที่ เอ่อ ข่าวหลุดออกมาจากในกลุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมก็ สวัสดีวันปีใหม่ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการทางร้านเรานะ คะ เอ้า เดี๋ยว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  เอ่อ เจ้าของร้านนี่เป็นผู้หญิงเลยเนี่ย โอ้ แล้วก็รู้สึกว้าวุ่นนะสินี่ เนื่องในวันเด็กที่จะถึงนี้ทางร้านจึงจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษลดราคาสินค้าในร้านโดยจะสุ่ม ราคาที่จะลดของแต่ละวัน เฮ้ย โดยจะไม่เหมือนกันแต่ละวัน เอ้ย โดยจะไม่เหมือนกัน โดยจะมีตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เอาดี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบ สุดยอดมากนะครับผม โอ้ ทาง ทางร้านนี้ใจป้ำมากเลยนะครับผม โดยจะเริ่ม วันนี้จนถึง สิบสาม สิบสาม ก็ หุ้ย เสาร์หน้า โอ้ สุดยอดนะครับผม ทางร้านนี่แบบ ก็เป็นผลของจากที่แบบ เอ่อ ช่วงลดราคาตอนสิ้นปีนะครับผม แล้วมีคนแบบ มาใช้บริการกับทางร้านเยอะนั่นเองนะครับผม ทางร้านก็ได้ มาจัด เอ่อ เขาเรียกกิจกรรมดีๆให้เรานะครับ เป็นทางของวันเด็กด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนจะมี อ่า นี่ไงอีกอันนึง กิจกรรมวันเด็กสุดพิเศษ แจกรางวัลสิบรางวัล เฮ้ย โอ้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านกันนะครับผม โดยทางร้านจะมอบเครดิตให้กับผู้ที่ใช้บริการ เฮ้ย โอ้ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับผม เราจะได้แบบประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ประหยัดเงินด้วยนะครับ ของ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กับผู้ที่ใช้บริการ อ๋อ ใช้บริการของทางร้านบ่อยๆ อ๋อ เช่น การเติมเงินเข้าบัญชีของตน อ๋อ หรือซื้อสินค้าภายในร้านเป็นประจำ โดยที่ โดย เอ้ย โดยที่ผู้ที่ใช้บริการเป็นประจำจะได้สิทธิ์ในการเลือก ไอ ดี เฮ้ย ภายในร้านหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น โดย อ้าว โดยอะไรอะ เหมือน เดี๋ยวผมไปดูในกลุ่มสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเปิดมือถือแป๊บนึง เหมือนว่า โดยสิทธิ์ในครั้งนี้จะมีเพียง สี่คนเท่า สี่คนเท่านั้น หรือสี่รางวัลเท่านั้น โดยที่จะเลือก โดยที่เหลืออีกหกคนก็จะเป็นเครดิตนั่นเอง แล้วก็มีข้อความจากเจ้าของร้านคือมาร่วมสนุกกันเยอะนะคะ อ๋อ แสดงว่า เอ่อ เจ้าของร้านนี่มีสองคนนะครับผม ก็แสดงว่า เอ่อ พี่คนนี้เขามาจัดกิจกรรมให้เรานั่นเอง ก็เป็นกิจกรรมวันเด็กนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะครับผม ก็เราก็มาอัปเดตกิจกรรมของทางร้านแล้วนะครับผม เราก็ อ่า แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามมากนะครับ คือจะมีการลดราคาแบบเรียกว่าโปรโมชั่นลดราคาแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็มาลุ้นกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีวันไหนนะครับผม แต่วันนี้น่าจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็จะรอคอยต่อไป ก็เราเลิกนอกเรื่องแล้วเข้าสู่จานหลักกันเลยนะครับผม ก็ซองอั่งเปาของ TrueMoney นะครับ ก็ทำอีกเช่นเคยครับ เข้าไปที่แอป TrueMoney แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมเครดิตเข้าบัญชีนะครับผม แล้วคัดลอกลิงก์มาวางตรงนี้และกดยืนยันนะครับผม และเงินก็จะเข้าบัญชีท่านทันทีนะครับผม แล้วก็ยิ่งเติมมากเท่าไหร่จำนวนการครั้งนี่เหมือนว่าทางร้านก็จะแบบเออเออแบบเหมือนเป็นเพิ่มคะแนนให้เราได้แบบอืมสิทธิ์ในการเลือก ไอ ดี ของทางร้านด้วยนะครับผมอ่าร่วมกิจกรรมนั่นเอง แต่ว่าทุกคนที่ใส่โค้ดเป็นประจำทุกวันก็ถือว่าร่วมสิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์แล้วนะครับผมแต่คนที่ได้สิทธิ์มากกว่าเดิมก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าแล้วก็เติมเงินเข้าบัญชีแล้วก็ไปซื้อสินค้าต่อยอดนั่นเองนะครับผมก็ของวันนี้ก็คือ เอส จี จุด เค ไอ ดี หกเจ็ด นะครับผมหรือ เอส จี คิด หกเจ็ด นั่นเองนะครับผมคิดก็หกเด็กหกเจ็ดนั่นเองครับผมอ่ากดไปเลยนะครับผมอ่าตอนนี้มันตอนนี้เครดิตก็เข้าเรียบร้อยแล้วครับผมก็ทุกคนก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมก็ทางร้าน เอฟ จี Shop ก็มีกิจกรรมดีๆให้เรามาแล้วนะครับผมก็เอ่อขอเป็นหนึ่งเสียงละกันว่าผมจะเอาเอ่อเรียกว่าไงหนึ่งในสี่คนนั้นมาให้ได้ <laughs> ก็ค่าขนมยังพอมีเหลืออยู่ผมก็ได้จัดเลยนะครับผมก็พอเติมแล้วก็มาถลุงกล่องสุ่ม ไอ ดี ซะหน่อยละกันนะโอเคพอดีดองเอาไว้ว่าจะแบบเอาไปซื้อเกมครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือคอนเทนต์ใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งนะครับผมก็ขอบคุณทุกแรงกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับคนทำและคนแจกโค้ดนะครับผมก็ฝากร้านของ เอฟ จี Shop ด้วยนะครับผมก็ทางร้านก็เอ่อมีกิจกรรมดีๆให้เรามาขนาดนี้เราก็ต้องจัดกันนะครับผมผมก็จะพยายามเอ่อไปขอโค้ดของเขามาให้เยอะๆนะครับผมก็เหมือนกับครั้งเอ่อทางสิ้นปีนะครับที่แจกเอ่อเอ่อแจกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมก็คนที่ได้ก็ยินดีนะครับผมก็เราเรื่องนักเรื่องแล้วเราเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับใครมีอะไรยังไงก็ฝากเอ่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบแล้วก็ไล่เอ่อทำนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเจอกัน